สมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่านครับกระผมประกอบไปด้วยอำเภอประโคนชัยนางรองเฉลิมพระเกียรติพระพาชัย ในระหว่างที่ 24
นายทหารท่านหนึ่งนะครับ ที่ประกบกับท่านนายอำเภอนะครับ ก็คือการจริงนะครับ ก็ทำให้นะครับ การปฏิบัติบริเวณบ้านสายโทสิได้นะครับ ทั้งท่าน ในระหว่างที่ ผู้อำนวยการ ขุดจนไปเจอระเบิดแล้วครับ แต่ยังไม่ทำลาย เพราะตกอยู่ใกล้ชายแดนนะครับกลัวฝั่ง ท่านผู้ว่าตอนนั้นปฏิบัติราชการในพื้นที่อยู่ในหลุมหลบภัยอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านนะครับ
ก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะขอบพระคุณอีกครั้งถ้ามีอะไร
หนึ่งสองสามครับ
ค้างไว้ก่อนนะครับ ค้างไว้ก่อนนะครับ
นกกินใจมาก ไม่รู้ว่าพูดว่า
ใจเย็น
ดู
เป็นนังเหนียวมังกรนะ นี่หลุมนี่
เงินทดลองราชการเพราะเงินทดลองราชการอย่างมากก็เสียหายไปหลาย
ราคาเป็นรูๆนี่คือโดนสะเก็ด เต็มเลยข้างหลังเลยราคา
ก็จะตกหลุมนี้หนึ่งลูก แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่ที่โรงพักโคกชัยตกจุดนี้เสร็จเหตุระเบิดก็
มาเลยว่าแต่นี่ปั๊บนี่เลยครับ
ลึกเข้ามาเลย
ครับลึกเข้ามาเลย
ดีที่มีการเตรียมการไว้ก่อนนะครับ เป็นเดือน ครับทางอำเภอเขา มีแผน
มาเดี๋ยวกลัวจะมันมีเศษอะไรที่มันยังไม่ต้องระวัง
7 คนเข้าได้7 คน
ตอนลงอยู่
ครับอยู่เต็มหน้าเลยกระจายเห็น
จะหน้าตาดี มีบาทหนึ่งไหมเนี่ยโอ้ยตายแล้วไม่มี
ค้างไว้ก่อนนะครับ ผมเก็บเป็นวิดีโอด้วย
สู้ค่ะ ออกไม่ได้
ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึก
มันเอาออกไม่ได้ถ้าเอาออกมันต้องรื้อปูนออก
ต้องยอมให้ระเบิด
ยิ่งกว่ากลัวผีอีก
ไม่ต้องนอนเลยแหละ
ตีว่าเสียหายทั้งหลังเขาจะทำให้ใหม่หมด
นี่ไงเขาบอกแม่หมอก็ต้มอยู่ข้างล่าง
แต่ที่นอนอยู่ในนี้
ติดอย่างนี้เลยใช่ไหม อีกแล้วในระเบิด
กับหลังนู้นครับหลังนู้นด้วย
อ้าว